ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณภัทรพิทักษ์เวชนะคะ อ่า เป็นตัวแทนจากบ้านคุณยาย B K Y ย่านเก่าวังกรด จากจังหวัดพิจิตรค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ผ้าทอมือนะคะ แล้วก็จะมีการปักเย็บด้วยเส้นฝ้ายขึ้นมาเป็นชุดกระโปรง กระเป๋า หรือแม้แต่พวงกุญแจค่ะ จุดเด่นของเราก็คือมหัศจรรย์จากผ้านำมาสวมใส่ได้ค่ะ โดยการที่เราจะนำเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้ว แบรนด์ของเราเนี่ยนะคะจะใช้ผ้าทอ เป็นผ้าทอมือ ซึ่งสีที่นำมาย้อมเนี่ยจะเป็นสีธรรมชาติ เราจะใช้เส้นฝ้ายธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถ้าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วรู้สึกเบื่อ สามารถส่งกลับมาให้เรา เรียกว่าแก้ลายหรือเพิ่มเติมลายได้ ไม่จำเป็นต้องทิ้งค่ะ อันดับแรกเลยคือได้พบกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มอาชีพเดียวกัน ซึ่งในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่าเราได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนแล้ว เราอาจจะมีการทำงานร่วมกันในในส่วนเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มความร่วมมือนะคะให้แก่กัน กับอย่างเช่นเมื่อวานที่เราได้ไปทัศนศึกษา เราได้แนวคิดจากอาจารย์วิทยากรทั้งสามท่าน กรอบความคิดของท่านว่าทำไมท่านถึงก้าวมาถึงจุดนี้ได้ แล้วเราควรจะทำอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ของเรากับความคิดของเราเพื่อก้าวขึ้นไปในรูปในตามแบบที่ที่ท่านเหล่านี้ประสบความสำเร็จเราจะทำยังไง เราจะได้ความคิดตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ